สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาของน้องป สอง หน้า เจ็ดสิบสอง กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ คำสั่งสั่งว่า ขีดเส้นโยงคำให้สัมพันธ์กันนะคะ นั่นแปลว่ามีฝั่งซ้ายแล้วก็มีฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวครูย่อลงนิดนึงนะคะ จะได้เห็นหมด ก็มีฝั่งซ้าย มีคำว่านักวิทยาศาสตร์ มะนาว น้ำเชื่อม รุ้งกินน้ำ ดวงอาทิตย์ และฝั่งขวาก็จะมีทดลอง หวาน เปรี้ยว แสงแดด เจ็ดสีนะคะ เดี๋ยวเราไปโยงกันเลย นักวิทยาศาสตร์ต้องทำอะไรคะลูก นักวิทยาศาสตร์แน่นอนว่าต้องทำการทดลอง ทดลองนั่นเองนะคะ ต่อไปมะนาว มะนาวต้องเปรี้ยวนะคะ มะนาวต้องมีรสชาติเปรี้ยวนั่นเอง ขีดได้เลย เปรี้ยว ครูขีดไม่ตรงเลยนะคะ ต่อไปน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเป็นไงลูก น้ำเชื่อมก็ต้องหวานแน่ๆเลย ต่อไปรุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำเป็นไงคะ มีเจ็ดสีใช่ไหมคะ เจ็ดสี ปึ้งเข้าให้ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็ต้องให้แสงแดดกับเราใช่ไหมคะ สุดท้ายท้ายสุด นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โยงเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ไปทำกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ